บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีวางจำหน่ายแล้วที่ King Power Big C ราชดำริ Foodland Gourmet Market Cafe Amazon และช่องทางออนไลน์ชั้นนำ จากวัดศรีโพชัยนะครับเดินทางมาไม่ถึง สิบห้า นาทีถึงแล้วฮะไล่ลองเลยผมนัดพี่อิ๋มไว้สวัสดีครับพี่อิ๋ม
สวัสดีค่ะ
มายืนไว้เหมือนรู้คิวเลยว่าจะมาเจอนะฮะ
<laughs> มีคนนัดไว้
อ่าเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าไร่ที่นี่เป็นมายังไงครับผม
ไร่ที่นี่ก็มาจากที่พ่อกับแม่ให้โอกาส
ครับ
ตลอดเวลาปรึกษาขอทำนั่นนี่ก็ให้โอกาสก็บอกว่าลองเลยตลอดค่ะ
ยังไงฮะ อ๋อหมายถึงว่าอ๋อพี่อิ๋มอยากจะทำอะไรพ่อแม่ก็บอกว่าลองเลยลองเลยลูกอ่ะลองเลยลูกก็เลยกลายเป็นไร่ลองเลย
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เลยฮะ
อย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อแล้วในไร่ลองเลยเนี่ยที่นี่มีปลูกอะไรบ้างครับ
กินได้ใช้ประโยชน์ได้สวยงาม
กินได้ใช้ประโยชน์ได้แล้วก็สวยงาม
ค่ะ
ทำไมเราถึงตั้งใจว่าต้องมีสามองค์ประกอบนี้ครับ
เอ่อตอนที่เริ่มมาค่ะ คือมันเป็นไร่ข้าวโพดแล้วพ่อกับแม่ต้องใช้สารเคมี
อืม
แล้วเราก็เป็นห่วงกลัวพ่อกับแม่ป่วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วพอมีเคมีเยอะๆมันก็ป่วยง่ายหาสาเหตุไม่ได้ติดเชื้อในกระแสเลือดพวกเนี้ยเราจะแบบเจอลุงป้าน้าอาเป็นบ่อยๆ
อืม เฮ้ย
แล้วพอ
อืม
เรามาทำผสมผสานเราก็ลดใช้เคมีลงได้เยอะมาก แล้วก็มีผลผลิตที่ค่อยๆทยอยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็
ครับ อืม
มันทำให้ครอบครัวเรามีความสุขขึ้น แล้วเราก็ช่วยเหลือชุมชนดูแลสังคมได้มากขึ้น
แล้วสภาพแวดล้อมต้นไม้มันก็กลับมาสวยงามมากขึ้นเนาะ
ใช่
จริงๆแล้วนี่มันเป็นปัญหาของเกษตรกรเลยเนาะที่พอมันอยากได้ผลผลิตที่แบบสวยงามผลผลิตที่ดีเนี่ยบางทีมันแลกมากับสุขภาพที่เขาต้องเสียไป
ในไร่จะปลูกผสมผสานสี่ชั้นเรือนยอดตามพระราชดำริกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรือว่าเรามองไปที่ป่าค่ะ คือปลูกผสมผสานเลียนแบบป่า
ครับ
โดยมีไม้ชั้นบนชั้นรอง
ไม้เรือนยอดคืออะไรครับ
เป็นระดับยอดที่สูงต่ำลดหลั่นกันลงมาให้เขาพึ่งพากันได้ให้อยู่ด้วยกันได้
อ๋อ
คือคนสามารถอยู่กับป่าได้ยั่งยืนแล้วมีรายได้ได้จริงๆ
โอ้โหมีหลายอย่างมากถ้าอย่างนั้นเนี่ยพอจะพาไปดูสักหนึ่งตัวอย่างได้ไหมครับ
พาไปดูไร่
เป็นต้นอะไรเนี่ยฮะ
หลายอย่างเลย เป็นกาแฟโกโก้
ได้ฮะงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูต้นกาแฟก่อนพี่อิ๋มเชิญเลยฮะพาผมไปเลยมา
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะงั้นไปทางนี้เลยค่ะ
ครับ
ต้องเดินแบบผู้ดี
ยังไงครับผม
ผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินจะไม่ลื่น
อ๋อ อ๋อได้เลยฮะ เฮ้ยตรงนี้เป็นต้นโกโก้มีลูกให้ดูไหมโอ้ยนี่นี่นี่เลย
เขาจะติดดอกติดลูกตลอดทั้งปี
อ๋อ นี่นี่นี่โกโก้โอ้โหโกโก้ที่เรากินน่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยโอ้โหอย่างกับมะละกอเลย อันนี้คือ
แมคคาเดเมีย
แมคคาเดเมียไหนครับเม็ดมันอยู่ไหนอ๋อมันจะหล่นลงมาเองเหรอครับ
ส่วนใหญ่จะหล่นเอง ก็เลยบอกว่าเป็นเหมือนต้นไม้บำนาญต้นไม้หลังเกษียณ
อ๋อ อย่างอย่างนี้นี่ทำอะไรอยู่ครับพี่ที่มีการ
อันนี้คือการทาบกิ่ง เราทาบกิ่งแล้วหนามเขาจะลดลง อันนี้จะเรียกว่าใบไม่ค่อยมีหนามแล้ว ก็จะเป็นต้นพันธุ์ดี
แล้ว อ๋อคือต้นไหนที่หนามที่ใบน้อยแสดงว่าต้นนั้นเนี่ยเป็นต้นพันธุ์ดี
ใช่
ซึ่งพันธุ์ดีนั้นผลก็จะดีตาม
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ค่อยเอาตรงนี้เนี่ย ไปลงดินอีกที่หนึ่งเพื่อกลายเป็นอีกหนึ่งต้น
ใช่ค่ะ อันนี้คือสวนขนุนเดิมค่ะ เวลาที่เราเอาโกโก้ เอากาแฟมาปลูก เขาก็จะงาม แล้วก็
อ๋อมาปลูกเอากาแฟมาปลูกใต้ต้นขนุน
ใช่ โกโก้สุกอยู่ต้นโน้น
อ๋อโกโก้สุก นี่ฮะอ๋อเราก็ตัดที่ต้นเขาเลยให้ดูความแตกต่างของโกโก้ที่สุกกับไม่สุกจริงๆแล้วมันคล้ายๆกับมะละกอเลยนะ
อันนี้ก็จะเป็น
อ่ะมาถึงต้นกาแฟในไร่ลองเลยนะครับอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่ากาแฟพันธุ์อะไรครับพี่
อันนี้เป็นกาแฟอาราบิก้า
อาราบิก้า
ค่ะ เอ่อ ที่เลือกเขาหลักๆเลยคือ จะให้พี่น้องเราสนใจอยากจะปลูกต้นไม้เพิ่มได้ยังไง
อืม คือนอกจากปลูกให้มันธรรมชาติดีขึ้นแล้วคือมันต้องมีรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วย
ใช่ แล้วก็ตกลงที่กาแฟอาราบิก้าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถ้าสมมติว่าเราปลูกในที่ร่มเงาต้นไม้
อ๋อ ครับ
มีต้นไม้ผสมผสานหลายอย่าง
อืม
ก็จะทำให้เขา เป็นผลสมบูรณ์ แล้วก็เรียกว่าสุกช้าลง
อืม
เพราะอยู่ในใต้ร่มเงาต้นไม้อื่น
สุกช้าลงซึ่งจริงแล้วมันควรจะสุกช้า
ก็จะทำให้รสชาติดี ใช่ ถ้ามีต้นไม้อื่นผสมผสานเยอะ รสชาติมันก็จะซับซ้อนขึ้น
ครับ
กลิ่นมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละแปลง
อ๋อเพราะมันผสมกับ ตัวอื่นเข้ามาด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันไม่เหมือนกัน
ใช่
ปลูกที่ไหนกลิ่นรสชาติก็จะแตกต่างกันออกไป่
ใช
แม้ว่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันก็ตาม
ใช่
โอ้
ค่ะ
สุดยอดแล้วอย่างปตทเขามีเข้ามาช่วยอะไรบ้างครับ
ก็พี่น้องเราไม่มีทุนที่จะทำระบบน้ำ แล้วน้ำมันต้องไหลผ่านข้างล่าง ไม่ได้ไม่ได้มาจากบืนเขา
อ ม
แล้วเราสามารถเอามาทำเกษตรได้ เราจะต้องเอาน้ำขึ้นบนภูเขา
ครับ
ก็เลยตอนนั้นทำโครงงานเข็นน้ำขึ้นภูเขา
ออกคือน้ำกว่าที่จะขึ้นมาเพื่อการเกษตรมันลำบากมาก
ใช่ ลำบากมาก แล้วก็เกษตรกรทั่วไปก็ไม่มีกำลังพอที่จะทำเอง
อืม
ตอนนั้นทีมภาคอีสานตอนบนเราชนะเลิศรางวัลที่หนึ่ง ก็เลยได้ได้เงินรางวัลเนี่ยมาสตาร์ทในการทำตัวโมเดลที่จะทำเข็นน้ำขึ้นภูเขาวิธีไหนก็ได้
ยังไงครับ เออ
ก็ตอนนั้นใช้โซลาร์เซลล์สูบน้ำ แล้วก็พัฒนาตัวตะบันน้ำที่เราทำอยู่แล้วเนี่ย ให้มันขึ้นมาได้ระยะเวลา
ตะบันน้ำมันคือยังไงครับพี่ลองเล่าให้เห็นภาพ
คือการเอาน้ำขึ้นภูเขาโดยไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องใช้ไฟฟ้าแต่ใช้แรงดันของน้ำให้เขาผลักตัวเองขึ้นมาข้างบนเขา
เจ๋งมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวพาไปดู
อ่ะ
ค่ะ
ถ้างั้นไปดูกันเลยดีกว่าป่ะไปครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูตะบันน้ำนะครับเดินขึ้นมาเนี่ยเราจะเจอกับตู้อบซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อนมันเอาไว้ทำอะไรบ้างครับพี่
ก็อันนี้เอาไว้ตากผลผลิตทางการเกษตรค่ะแต่ว่าช่วงนี้เราก็จะตากกาแฟ
อ๋อ ครับ
ได้ค่ะถ้าปกติเราตากแดดอะค่ะมันก็จะ
โอ้
เอ่อมีปัญหาเรื่องฝนตกความชื้นเยอะแล้วก็แมลงตอมอย่างเราตากกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แมลงด้วย โอ้ เปิดออกมาก็คือคือร้อนมาก อันนี้ก็เป็นเหมือนความรู้ที่ทางปตท.เขาจัดขึ้นมาอบรมเพื่อให้เราได้พัฒนาขึ้นใช่ไหมครับ
แล้วก็คนที่ไปอบรมกับเราอ่ะก็เป็นคนที่ทำเรื่องพลังงานทดแทนอยู่แล้วเขาก็จะมีประสบการณ์เรื่องนี้ด้วยเขาแนะนำ
โอ้สุดยอดเลย ครับ อ๋อ เหมือนเราก็ไปเจอเพื่อนๆเกษตรกรที่มาแชร์ความรู้กันปตท.ก็เหมือนเป็นศูนย์กลางให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้เจอกับเกษตรกรคนอื่นๆเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
สุดยอดเลยฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูตะบันน้ำละว่าหน้าตาอย่างไงอ่ะเดี๋ยวผมไปช่วยครับ
ค่ะ <laughs>
นี่ปิดไว้อย่างนี้อ่า
โอเคค่ะ
เรียบร้อยไปตะบันน้ำ เดินมากว่าสองชั่วโมงนะพี่อิ่มอ๋อ
สอง
แซวเลยอ่ะตรงนี้คืออะไรฮะ
อันนี้คือชุดสูบน้ำของตัวโซลาร์เซลล์สูบน้ำมันจะมีท่อสูบน้ำตรงๆอะค่ะสูบน้ำจาก
อ๋อเราสูบน้ำจากน้ำตกตรงนี้ไป
ใช่กรณีที่ถ้าช่วงไม่มีน้ำไหลเราก็จะใช้ตัวโซลาร์เซลล์ที่มีแสงข้างบนเขาก็พอแสงมาเขาก็เริ่มจะทำงานก็สูบน้ำจากตรงนี้ขึ้นไปแทงข้างบนเหมือนกัน
ครับ คือเราวางท่อขึ้นไปถึงข้างบนเลย
ใช่ค่ะ
ให้เขาสูบน้ำดันขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย ถึงแล้วตะบันน้ำที่เราตามหาเล่าให้ฟังหน่อยครับผมอ่ะตรงนี้เลยอ่ะ
ค่ะ ก็ตะบันน้ำอะค่ะจริงๆแล้วก่อนเนี้ยคือต้อมกับพ่อดูจาก YouTube อะค่ะมีอาจารย์ดิ้งท่านทำ
อืม ฟังเพลงครับ
เออใช่ <laughs> แล้วก็อาจารย์ท่านสอนทำทั้งชุดพลาสติกคือใช้อุปกรณ์ทั้งหมดอะค่ะเป็นพลาสติกคือหนึ่งชุดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ใช่อ่ะอ่ะเราต่อเลย อ่า ครับผมอืม
แต่ว่าหลักการคือมีเช็ควาล์วสองตัวที่ให้เขาทำงานสลับกันเพื่อให้น้ำที่ขึ้นมาแล้วก็เข้าท่อนี้แล้วไม่สามารถไหลย้อนกลับได้
อืม อืมอ่ะอาจจะงงเราไม่ต้องเข้าใจทุกอย่างหรอกเอาเป็นว่า
<laughs> ใช่อิ่มก็งง
มันเป็นการดันน้ำขึ้นไปใช้ข้างบนคนเรายังงงเลยคิดดูดิ
<laughs>
ไม่ได้อ่านี่เราจะเห็นว่า
ค่ะ
ได้รับงานสนับสนุนจากปตท.นะครับที่เข้ามาช่วยใน่เรื่องตะบันน้ำแห่งนี้นะครับ
ใช ใช่ค่ะ
ซึ่งตะบันน้ำเนี่ยมันจำเป็นมากกับเกษตรกรในชุมชนเพราะว่าในหน้าแล้งเนี่ยเขาจะขาดน้ำทำการเกษตรต่างๆเขาเลยต้องดันน้ำจากที่มันไหลลงมาจากน้ำตก
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพื่อดึงกลับขึ้นไปใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราให้ผู้เชี่ยวชาญมาทำให้ดูค่ะเพราะว่า
อ๋อ สาธิตกันนิดนึง
ใช่ค่ะ
ว่าเขาใช้กันยังไง
เดี๋ยว น้องโจรอตรงนี้
เห็นบอกว่าน้ำกระเด็นด้วยครับ
<laughs> ค่ะงั้นเราไปรอดูตรงนู้นค่ะ
ไม่ธรรมดานะครับพี่ ผมไม่ผมจะไปกับพี่เนี่ยพี่ไปไหนผมจะไปด้วยเนี่ย
<laughs> โอเคค่ะ
อ่ะนี่พี่อันเขาเปิดให้ดูแล้วว่าตะบันน้ำเนี่ยมันจะเป็นการผลักดันน้ำขึ้นมาแล้วมันจะเป็นจังหวะของเขาที่ไม่เหมือนปั๊มน้ำทั่วไปนะ เดี๋ยวต้องดู อืมคือเขาจะตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆอันนี้ไม่ใช่เครื่องพังนะที่เห็นมันเด้งๆเนี่ยอันนี้คือการทำงานปกติ
และถ้าเราได้ทานกาแฟดีๆ
ครับ
ไปแล้วอ่ะ
อืม
มันจะทำให้เราลิ้นรสเราอ่ะปรับไปแล้ว ยิ่งเรากินกาแฟที่มีคุณภาพมากเท่าไหร่
อืม
มันจะทำให้เรารู้สึกว่าอย่างนี้แหละคือมาตรฐานของเรา